เรามีแรปเปอร์เข้ามาที่ร้านด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่บ้างครับพี่
พี่จะ ผลงานตอนนี้อะครับรอครับรอโควิดอย่างเดียวเลย
รอ รออันนี้คือชื่อเพลง
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงรอโควิด
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เอา
รอผลงานนี่รอ
Ringneck Lady มันเป็นพาราดอก
ตัวนี้เลย
ใช่ครับ แต่ว่ามันจะบางตัวจะ
เพราะว่าคือต้องเข้าใจว่าไอ้ที่เห็นอะมันคือมันแค่แสดงผลชัดๆที่อย่างเงี้ยสมมติว่าพี่เอาแชมเปญที่มันตีพวกแบบ ซุปพาร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขาวขึ้นสามารถจะให้ลายได้เหมือนกัน
อันนี้คือน้องเฟรนนะครับ น้องเฟรนช่วย รอขายงูที่ร้านนะครับ ตอนนี้กำลังบิวลูกค้าอยู่
พาเทลวานิลา เนี่ยตัวนี้ก็สวยพินเอเนจี
อุ้ยตัวมันใหญ่จังวะ
ไม่ใหญ่นะ
ใหญ่อะเนี่ย
ไม่ใหญ่
ตัวนี้ก็สวยเนาะอะไรวะ
โอ้โหเบลพายพี่
เมื่อกี้พายใหญ่กว่าอีก
ไปเลย เนี่ยถึงงูดำเนี่ยเจ๊ได้มีงูดำ มันตัวเล็ก
มันสีทองทองแล้วแบบ
ใช่ครับมันเป็นสีของพินนะพี่สีพินโบเอนซี่
ใช่กิน
ลายพินก็อย่างเดียว
ทำไมร้านนี้มีสัตว์หลายหลากหลายชนิดจัง
ไม่ใหญ่
ในพี่แต่ไม่ชอบลายหรือเปล่า
เออ หรือเป็นเพราะอะไรเนี่ย
พี่จะไม่ชอบลายพินก็ เก็บ
ไม่ชอบอ่ะ ผมไม่ชอบงูนะพี่แต่พอผมเจอตัวเนี้ยไอ้พันเนี้ย
อยากจะเลี้ยงเลยใช่ไหมอยากเลี้ยง
ผมรู้สึกว่าผมชอบเลยใช่ครับ
แต่ถ้าอยู่ใน
ใช่ไหม
MV เพลงนะผมว่าหล่อเลยนะ
มาอาจารย์อยากได้ไหม อยากได้ครับ
อยากได้ก็
อยากได้ตลอดเวลา
ก็คือต้องพีใช่ไหมครับ
ตอนนี้ต้องพีครับ ถ้าเป็น MBK
ไม่แต่ขอนะพี่ขอเออตัวนี้สวยมาก
ดูดิ
เดี๋ยวผมให้ add ไลน์ไว้
ดูดิ ไอ้จิ๋ว
แล้วก็เดี๋ยวผมจะโทรไปถามแต่ตอนเนี้ยมันจะบางตัวครับที่พีมาเป็นเกรดเนี้ยไซส์นี้หมดเลย
เบาๆ เบาๆจับเบาๆเบาๆห้ามจับอย่างนี้
แต่ว่าจะมีถ้ามีขาวติดใต้ท้องนิดหน่อยอันเนี้ยคือเป็นเรื่องปกตินะ ไม่ต้องไปตกใจ
ก็คือ ก็คือสมมติว่าผมจะเอา feel อย่างนี้เลย
ใช่ครับ แต่ว่ามันจะบางตัวจะ
ราคาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
มีใต้ท้องนิดนึงแบบ
มันก็ราคานี้หมดเลย
ขีดขีดขาวๆอย่างเงี้ยครับหน่อยหนึ่งเป็นเรื่องปกติถ้าสำหรับบางตัวนะพอเดี๋ยวโตขึ้นมันจะหายไปเอง
อ่าครับ
แต่ว่ามันจะเป็นเกรดทรงนี้ รูปลักษณ์อะไรแบบนี้แบบความเงาอะไรประมาณนี้ มันจะอยู่8,500
หล่อจัด
ใช่ครับ8,500
เขาจะลงกล่องแล้ว
แต่ว่า จะได้ของถ้าสมมติว่าผมโทรไปเช็คแล้วของมีเลยครับ ลูกค้าจะได้ของไม่เกิน3-4 วันได้เลย ก็เข้ามารับได้เลย
สวยนะ
สวย หนูเคยเลี้ยงแต่สีอื่น
ร้านเรามีแรปเปอร์เข้ามาที่ร้านด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่บ้างครับพี่
พี่จะ ผลงานตอนนี้อะครับรอครับรอโควิดอย่างเดียวเลย
รอ รออันนี้คือชื่อเพลง
ชื่อเพลง
ชื่อเพลงรอโควิด
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เอา
รอผลงานนี่รอตอนนี้ผลงานเยอะอยู่ครับแต่ว่าผมยังไม่ได้ปล่อย
แล้วตอนนี้เพลงที่แนะนำ
ติดตามช่อง เพลงที่แนะนำตอนนี้ครับ
ถ้าคนที่ไม่เคยฟังแรปเลย
ต้องไปฟังเนี่ยครับพี่ชายกับพวกโชยู
พี่ชาย
อ่าได้ได้ครับ
โชยูครับผมแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะปล่อย EP ครับเร็วๆนี้ฝาก
ได้ครับได้ครับ อันนี้มีช่อง YouTube ป่ะครับ
มีครับมี
โปรโมทได้เลยครับ
CHINK 99ครับ
โอเคครับ ได้ครับ เข้าไปดูได้เลยครับ 699 นะครับ
ครับผม
โคตรเดือดบอกเลย
อันนี้ขายหรือว่าโชว์
อันนี้เลี้ยงครับ
อันนี้ขายหรือว่าโชว์นี่ไงมหัศจรรย์
จับหนูแล้วล้างมือล้างแอลกอฮอล์มันไม่มีโอกาสเกิดขึ้นเลยที่เหตุการณ์ที่แล้ว
หายแล้ว
ไม่มีโอกาสเกิดเลยอะไรจุด
พินไฟ
งูหายอ่ะ
หาย
อะไรหาย
งูหายแล้ว
กินไฟพวกเนี่ยเราไม่ใช่ตัวขวาสุดไม่ใช่เหรอ
ใช่ผมว่า
พี่มีพินไฟด้วยเหรอ พินมีสองตัว
พี่เนนชี่เนี่ยดึงป้ายมาเลย
นี่พินไฟห่วย
โอ้ตกใจเดี๋ยวงูหาย
สีมันสว่างกว่า
เลิกเลย
หลายพัน
เนี่ยเห็นไหม
เท่ากันพี่ 7,000
เริ่ม เริ่มจะแบบว่า
สีมันสว่างกว่า
ตัวเมียเหมือนกัน แต่ไฟล์ลูกค้าจะไปทำดิโก้ไฟล์
ความเก่งกล้ามเนื้อเขาแต่ตอนแรกมันจะ
เขามี
soft กว่าใช่ไหมครับใช่
พวก super fly พวกอะไรเงี้ยก็เลยเป็นไฟล์หาไฟล์ที่มีหาไฟล์อย่างเดียว
แต่นิสัยของมันจะ
แต่ดันมาโดนผิดไฟล์
soft กว่าเยอะ
ลายมันคนละลาย
ลายเดียวกันนะพี่
ลายเดียวกัน
ลายเดียวกัน
แต่สีแจ่มกว่าแล้วดอกกว่า
ลายเดียวกัน แต่ว่าไอเนี้ยลายมันจะห่างกว่า
มันเนียนที่ไง
เออมันจะเคลียร์ลายเยอะกว่า แล้วมันก็เลยเป็นทองกว่าเนี่ยมันจะไม่ติดประติดประต่อ
ตัวไหนสวยกว่ากันตัวนั้นมีคนจองแล้วเด็ก
อันนี้มันจะวิ่งนี่เห็นปะ
ตัวนั้นมีคนจองแล้วเด็ก
เมื่อกี้ผมว่าน่าเสีย
มีคนจองก็ของตัว
งูหาไม่เจอ
เข้าร้านนี้เข้ามา
No photo
แปดป่ะ
งูกี่ตัวแล้วครับ
70นะ70กว่าได้
โอ้โหสุดยอด
ก็ไข่ประมาณ5แม่
ไข่แล้ว
ออกแล้วแม่หนึ่ง
สุดยอด
ดีกลับมา6ดี4สลัก2
ทำงูบอลสนุกไหมพี่ ปีอันนี้ปีเท่าไหร่ที่ทำ
เลี้ยงมาก็3-4 ปีเนาะ
3-4 ปีแล้ว
3-4 ปี
อันนี้ปีที่4
ก็เพิ่งจะผลิตผลได้เนี่ยนะครับ
แต่คุ้มค่าสนุก
ก็สนุก
บอลน่ารักมาก
ประมาณนั้น
น้องคัตตี้
เอามาดู
ก็
ไม่คนอื่นจับ
สิ้นเดือนนี้
ไม่เชื่อง
ตัวหนึ่งสิ้นเดือนนี้อีกตัวหนึ่งต้นเดือนหน้า
ทำไมคนไทยถึงยังไม่ค่อยเลี้ยงอ่ะหรือว่ามันเพิ่งมา
คนไทยเขาไม่เลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงอ่ะ
เขาจะไม่เลี้ยงไว้ในบ้าน
เขาเลี้ยงในคอก
เขาจะเลี้ยงไว้แบบข้างนอกบ้านกับทรายกับดิน อันนี้เราจะมาเลี้ยงในแบบ
คนจีนเขาเลี้ยงในบ้านเลย
ใช่
แล้วมันจะเชื่อง
เขารอตรุษจีนไง
เฮ้ยใช่เหรอพี่
ก็คนจีนไง
ดูหน้าไว้นะครับคนนี้นะครับ
เนี่ยปีหน้าก็พร้อมเลยเนี่ย
ดราม่าก็ลงที่คนนี้นะครับ
ไม่เกี่ยว
มันน่ารัก เป็ดนี้มัน เลี้ยงง่ายขี้ไม่เหม็น แต่ว่าจะขี้จะอึบ่อย
ขี้บ่อยเหมือนนกแหละผมว่า
แล้วก็แค่ตามเก็บเขาเขาไม่เหม็นครับเขาทำความสะอาดตัวเองได้
กินอะไรกินอะไร
กินอาหารไก่
เป็ดอาหารไก่ได้หมดเลย
แล้วก็พืชน้ำ
อ๋อ
พวกแหนแดงจอกแหน
อายุไข
10 ปี
ประมาณ7 ถึง 10 ปีแล้วแต่ตัว
เราจะเลิกเลี้ยงงูนะครับตอนนี้เราจะหันมาเลี้ยง
น่ารักมาก
อันนี้ไม่ต้องใช้
เลี้ยงงูไปก่อนนะ
มันก็จะมีหลายสีสีขาวล้วนสีดำล้วน
ขาวล้วนจะแพงสุด
ใช่ขาวล้วน
มีดำล้วนด้วยเหรอ
สีดำก็จะประมาณ
เหมือนอีกาเลยพี่
แล้วปากมันจะ
มีทั้งเหลืองแล้วก็ดำ
อ๋อ ทำไมพี่ไม่เคยเห็นเลยวะพี่อยู่จัตุจักรนะคืออาจจะไม่ได้ใส่ใจ
จะรู้จักเห็นมีไม่กี่ร้านหนึ่ง
มันมีไม่กี่ร้านเพราะคนจีนถ้าคนจีนมาก็หมดเพราะคนจีนชอบมากเพราะที่ไทยมันถูกด้วยที่นู่นก็ขายตัวละ 4-5 หมื่น
ใช่
4-5 หมื่น
เอ้ยอย่างนั้นเรา
คนจีนเขาเลี้ยงคนจีนเขาเลี้ยงดีมาก
เราเพาะเป็ดขายหน้าร้านได้ป่ะ
แต่ว่ามันกำลังจะ
น่าจะ work
มันเข้า
ที่จีนมันแพง
แต่ว่าถ้ามัน
เพราะคนต้องการมันเยอะ
เสร็จแล้วจะ
อีกรอบจริงๆมันจะแตกมากกว่านี้ก็ได้อยู่ที่ว่าพี่ชอบหรือเปล่าเพราะว่าคือต้องเข้าใจว่าไอ้ที่เห็นนะมันคือมอที่แสดงผลชัดๆนะพี่ คนก็เลยเล่นแต่มันมีบางมอที่แสดงผลไม่ได้ชัดแบบเพิ่มตรงนั้นนิดหน่อย
วันนี้วันเสาร์นะครับคนเยอะมากนี่เจ้าแม่ TikTok นะครับ โอ้ยฝากช่องกับ
จริงๆมันสวยนะคนเล่นกันเยอะนะ
เพจร้านหน่อย
ชื่อช่องโปยเซียนเลย
โปยเซียนใน TikTok
ใช่
คนดูเยอะมากนะครับงูเพียบ
STW
เป็ดก็น่ารัก
โปยเซียนภาษาไทย
ภาษาโปยเซียนภาษาไทยกันเลย
ภาษาไทย
อีนี่มันดูเป็นงูโง่เนาะดูดิ
ที่จริงตัวว่างูบอลโง่ทุกตัวแต่จริงเหรอแต่จริงมันเร็วๆนะ
งูโง่นะ เอานิสัยไม่ดุใช่ปะ
ไม่ดุครับเชื่องเก็บเดี๋ยวพาลูกค้าไปรูดบัตรนะครับที่ร้านเรารับรูดบัตรจะชาร์จ 3% นะครับทุกธนาคาร
วันเสาร์นะครับเราก็มาหลังจากขายของเสร็จนะครับเราก็มาเดินเที่ยวที่จัตุจักรต่อได้เลยนะครับคนก็ สบายๆครับไม่เยอะมาก ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่น่าจะ เดินลำบากนะครับตอนนี้ก็ สบายๆโล่งๆโล่งๆเลยโล่งๆ ก็มาช่วยอุดหนุน คนไทยด้วยกันนะครับ เพราะว่าของที่นี่ มีทุกแนวนะครับตอนนี้ไม่มีต่างชาติ มันก็จะเงียบๆหน่อยนะครับแต่ว่าคนก็ยังเดินอยู่เป็นปกตินะครับยังเปิดอยู่นะครับเสาร์อาทิตย์ เสื้อผ้าผู้หญิงเยอะครับ
เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับความวุ่นวายในวันเสาร์นะครับของบ้านสัตว์ประหลาดนะครับ แล้วก็ผมพาไปเดินเล่น ไม่รู้ว่าจะสนุกไหมครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยติดตามมาตลอดนะครับ อย่าลืมนะครับกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็กดถูกใจแล้วที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ๆ ของเรานะครับ ไว้เจอกันนะครับผมแล้วก็ สำคัญเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะอุดหนุนนะครับ ผมสามารถซื้อของจะสั่งงูสั่งอุปกรณ์สัตว์เลื้อยคลานหรือว่าสัตว์เลื้อยคลานงูทุกชนิดงูบอลทุกแบบนะครับ ก็สามารถ add ไลน์ตรงนี้เข้ามาได้เลยนะครับ ตรงนี้จะมี QR code แปะอยู่นะครับ หรือใครที่ไม่สะดวกนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับข้างล่างนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็พูดคุยกับผมได้โดยตรงเลยนะครับ เราส่งทั่วประเทศทั่วทุกที่ไม่ว่าจะคุณจะอยู่เหนือสุดใต้สุดนะครับ เราส่งให้หมดเลยนะครับ แล้วก็เจอกันโอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย